เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเพราะผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับกันอีกเช่นเคยเนาะก็ในวันนี้นะครับทุกคนน่าจะอยู่กับวันพักผ่อนนั่นเองนะครับก็ในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ผมก็จะมาจัดอันดับเกมแนวเอาชีวิตรอดไม่ใช้เน็ตแล้วกันนะสำหรับใครที่ขอกันมาเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะทยอยทยอยทำให้แล้วกันเนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมอันแนวเอาชีวิตรอดหรือว่าหาเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นที่เราจะมาดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยละกันนะครับส่วนคนที่ขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้เพิ่มเติมได้ที่ใต้ description เลยเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเอาละนะครับเราก็เข้ามาสู่เกมแรกที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมแรกของเราในวันนี้นะครับจะมีชื่อว่า FateZ Unturned Zombie Survival นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์แบบว่าเกมยิงซอมบี้ที่เราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้นั่นเองเนาะก็ในตัวเกมนี้นะครับสามารถปรับมุมมองได้ สอง แบบก็คือแบบ เอฟ พี เอส แล้วก็แบบมุมมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับก็จะมีต่างๆให้เราเลือกทำเยอะแยะมากมายด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นระบบ Open World หรือว่าเราเนี่ยสามารถไปไหนก็ได้ แล้วก็จะมีพวกระบบครับคงครับของหรือว่าครับอาคารบ้านเรือนนะครับแล้วก็จะมีกลางวันกลางคืน ก็เป็นเกมนึงที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆเล่นมันได้นะครับเป็นเกมภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนว sandbox นะครับแล้วก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้แน่นอน แต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์เนาะคือเปิดมาก็เป็นเกมเสียตังค์เลยนะแต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรมาก ถือว่าจับต้องได้เหมือนกันนะมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้
Every time I divide all the fractions of my mind, take away all the pain, give myself another day.
เราก็เข้ามาสู่ที่เกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมที่สองเนี่ยก็ใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ย Survival บวกผสมแนว อาร์ พี จี ด้วยเนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Atom อาร์ พี จี นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี เลยนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมีคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีภารกิจต่างๆให้เราไปทำเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในแต่ละภารกิจเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปเลยนะแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็อย่างเช่นพวกของอาวุธปืนนะครับจะมีมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าอันเลยทีเดียวแล้วก็ตัว เอ็น พี ซี เนี่ยจะไม่ซ้ำกันกว่าร้อยกว่าตัวเลยนะคือเกมนี้มันค่อนข้างจะแบบทำออกมาค่อนข้างดี แล้วก็ตัวอย่างสถานที่ที่เราไปเนี่ยก็จะมีมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าจุดเลยนี่คือแบบค่อนข้างจะเป็นเกมดูดเวลามากๆ แล้วก็กราฟิกในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นกราฟิกที่ค่อนข้างจะ ถือว่าใช้ได้นะครับไม่สวยจนเกินไปเนาะแล้วก็มุมมองภาพของเกมนี้ก็จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ เกมที่สามเนี่ยเกมที่สามนะครับก็จะมีชื่อว่า The Last Maverick Survival นั่นเองนะครับเกมนี้นี่ก็จะเป็นเกมแนว Survival ก็จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยเรือล่มนะครับก็เราเนี่ยก็โดนพัดไปติดเกาะนะครับก็เมื่อเราติดเกาะแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตอยู่เอาชีวิตรอดไปวันๆนั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนี้นะครับจะมีภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยแล้วก็ภาพของเกมนี้มุมมองภาพของเกมนี้ก็จะเป็นมุมมองมุมสูงนั่นเองเนาะแล้วก็ในเกาะที่เราไปอยู่เนี่ยก็จะมีสิ่งลึกลับซ่อนอยู่นั่นเองเราก็ต้องไปค้นหาแล้วกันนะคือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นมันๆเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่แบบแบบว่าชอบแบบว่าเกมแนวสไตล์ว่าแนวนี้นะครับไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ โอเคเราก็มาอยู่ที่เกมที่สี่นะครับสำหรับเกมแนว Survival เนาะเกมที่สี่เนี่ยก็จะมีชื่อว่า New Revolution Open World Survival นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับก็ได้แนะนำไปในเกมใหม่แล้วนะครับผมก็เลยยกมาในเกม Survival ด้วยนะสำหรับเกมนี้เพราะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนว Open World นั่นเองที่มีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายแล้วก็เกมนี้จะมีแมปที่ค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะครับคือแบบว่าถ้าใครแบบว่ามือถือสเปคต่ำเนี่ยถ้าไปลองเล่นเนี่ยอาจจะทำให้มือถือนั้นแหลกเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับคือแบบค่อนข้างจะมีภาพที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มุมมองภาพเนี่ยก็สามารถปรับได้ทั้งมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็มุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับแล้วก็ในตัวเกมนี่เราก็มีการแบบว่าเสียนงเสียน้ำนะครับมีการบาดเจ็บมีการเราต้องกินอาหารอะไรต่างๆที่เราต้องดำรงอยู่เพื่อเอาชีวิตรอดในเกมนี้นะครับโอเคนะสำหรับเกมนี้ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นตัวเบต้าอยู่นะคือถ้าใครแบบว่าเล่นไปบั๊กไปนะครับก็ต้องเสียใจเพราะมันเป็นตัวเบต้าอยู่นะสำหรับเกมนี้นะครับไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับเนาะ ครึ่งทางของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นเอาชีวิตรอดที่อยู่ในดาวต่างๆนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mars Survivor on Mars นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะจำลองให้เราเนี่ยอยู่ในดาวอังคารที่เราเนี่ยก็เราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้นั่นเองนะครับก็จะมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแม้กระทั่งการหาโครงหาของหาอาหารอะไรต่างๆแล้วก็หาของมาซ่อมยานด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็มาลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกเล่นเพลินเล่นมันได้แล้วเกมนี้จะมีกลางวันกลางคืนด้วยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถปลูกผักทำฟาร์มได้ในดาวอังคารนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับใครที่แบบว่าเบื่อสำหรับเกม Survival ที่แบบอยู่ติดเกาะแล้วอยากติดดาวบ้างเนี่ยคือไปลองเล่นเกมนี้ดูได้แล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์อีกแล้วเนาะแต่ว่าเกมนี้ราคาไม่แพงนะครับสามารถจับต้องได้อยู่เหมือนกันนะไปลองโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ เกมที่หกเนี่ยก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Under นั่นเองนะครับ Under เนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดผสมแนว Horror หรือว่าแนวสยองขวัญด้วยนั่นเองนะครับก็เกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยเป็นทหารผ่านศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับที่เราเนี่ยอยู่ที่เรือลำหนึ่งที่กำลังจะกลับบ้านแต่ว่าเรือลำนั้นเป็นเรือที่ค่อนข้างจะมีความสยองขวัญในตัวอยู่แล้วนะครับเราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดออกจากเรือนั่นให้ได้นะครับแล้วเกมนี้นะครับจะมีอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะมีความน่ากลัวด้วยนั่นเองนะครับลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกมนี้ภาพในตัวเกมนี้ค่อนข้างจะสวยใช้ได้เลยมือถือสเปคต่ำเนี่ยไม่แนะนำเลยนะแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับต้องมาลองเล่นกันดูด้วยกันนะสำหรับเกมนี้เนาะ เกมที่เจ็ดของเราในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Just Survival Ark นั่นเองนะครับ Just Survival Ark เนี่ยจะเป็นเกมที่เปิดตัวมานานแล้วแหละคือเขาได้อัปเดตมาใหม่นะครับเพิ่มกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยมากขึ้นแล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายด้วยในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือการ craft โครง craft ของหรือว่าการหาโครงหาของเพื่อใช้ชีวิตรอดต่างๆคือมันค่อนข้างจะมีอะไรให้เราทำเยอะแล้วก็จะมีพวกสัตว์ปงสัตว์ป่าที่จะมาทำร้ายเราด้วยนะครับคือแบบเราเนี่ยก็ต้องมีอาวงอาวุธนะครับเพื่อใช้สู้กับสัตว์ป่าต่างๆหรือว่าเอาไปล่าเนื้อต่างๆนั่นเองนะครับก็กราฟิกในตัวเกมนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคือแบบอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อนคือแบบสวยมากเลยแล้วก็ภาพมุมมองของเกมนี้นะครับก็เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูนะสำหรับเกมนี้เนาะ เราก็มาอยู่ที่เกมที่แปดเรียบร้อยแล้วเนาะเกมที่แปดของเราในวันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Rusty Memory นั่นเองนะครับ Rusty Memory เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ Survival อยู่ในเกาะอีกแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Survival ที่มีกราฟิกที่ค่อนข้างจะถือว่ามือถือสเปคต่ำเนี่ยเล่นได้แน่นอนนะครับกราฟิกของตัวเกมเนี่ยจะเป็นกราฟิกแนวสไตล์ Polygon แล้วก็มีมุมมองภาพเป็นมุมมองมุมมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับก็ต้องมาลองเล่นกันดูด้วยกันนะสำหรับเกมนี้เกมนี้นี่ก็จะมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะก็จะมีการพายเรือไปค้นหาในเกาะต่างๆหรือว่าการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่รอดไปวันๆนั่นเองนะครับก็จะมีการการคงการหิวอาหารอะไรต่างๆนี่ครับก็สามารถคับของคับของอะไรต่างๆได้เหมือนกับเกม Survival ทั่วไปนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้เนาะ เราก็มาสู่เกมรองอันดับสุดท้ายที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมรองอันดับสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนว Survival บวกแนว Open World เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Survival List นั่นเองนะครับ The Survival List เนี่ยจะเป็นเกมที่ port ออกมาจาก พี ซี อีกแล้วนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับก็ในตัวเกมนะครับก็จะมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับก็หลักๆของเกมนี้ก็เน้นไปทางเอาชีวิตรอดนะครับเราเนี่ยก็ติดเกาะอีกแล้วนะครับคือส่วนมากแนว Survival เนี่ยจะมีติดเกาะเยอะแยะนะครับแล้วก็มาติดเกาะแล้วก็เอาชีวิตรอดต่างๆนะครับในการค้าของค้าของหาอะไรกินหาทำอะไรต่างๆสร้างหมู่บ้านอะไรต่างๆแล้วก็เกมนี้เนี่ยจะมีคือเราเนี่ยสามารถฝึกลงฝึกลิงได้นะครับให้ไปทำงานแทนเราได้นะครับคือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกเล่นมันมาเล่นเพลินได้นั่นเองนะครับก็สามารถล่าทรงล่าสัตว์ได้ตามเราต้องการนั่นเองนะครับลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้แต่ว่าเกมนี้ยังไม่มีให้โหลดใน Google Play นะครับมีเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ เกมสุดท้ายของเราในวันนี้เนี่ยก็เป็นเกมเนี่ยเอาชีวิตรอดผสมแนว horror กันอีกแล้วนะครับก็เกมนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า The Virus X นั่นเองนะครับ The Virus X เนี่ยจะเป็นเกมแนวชีวิตรอดที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตำรวจนะครับที่ไปสืบค้นคดีในบ้านหลังหนึ่งที่เราไม่รู้จักแต่ว่าเมื่อเราเข้าไปเนี่ยเราก็ได้หลงทางนะครับคือในบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของฆาตกรนั่นเองนะครับคือเราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดออกมาจากที่นั้นให้ได้หลังจากสืบสืบคดีด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่าภาพของในตัวเกมนี้เป็นภาพบุคคลที่หนึ่งนะครับแล้วก็ภาพ กราฟิกเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้เนาะ โอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เป็นเกมไม่ใช้เน็ตที่เอาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Every day I decide if we'll ever see the sign.